สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟนะครับผม บ้านโคกสนามม้าครับ บ้านห้วยแก้ง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร งานประเพณีล้วนๆ นะครับผม บั้งไฟก็มีบ่หลาย แต่กะจุดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับผม บั้งที่ 1 เงาปีศาจนะครับผม 355 คะแนน ผ่านครับ บั้งที่ 2 แกะทองคำ 240 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 3 ส.ราชวงศ์ 400 คะแนนนะครับผม ปุ้ย สุดยอดมากๆ ส.ราชวงศ์ครับ บั้งที่ 4 กระต่ายน้อย 245 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 5 พรไพลิน 380 คะแนน ผ่านครับ บั้งที่ 6 ซื่อเป่าเองนะครับ บั้งที่ 7 เทพบอม 135 คะแนน ไม่ผ่าน บั้งที่ 8 นครป่าไผ่ 245 คะแนน ไม่ผ่านนะครับผม มารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผม หมัดเด็ดของลุงหลอดก็มี ส.ราชวงศ์ แกะทองคำ พรไพลินนะครับ ผ่าน 2 บ่ผ่าน 1 ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเรดาร์ตุตุ ดุดำไม่เกรงใจใคร ดุดำไม่เกรงใจใครนะครับ งานประเพณีล้วนๆ ไม่เสียตังค์นะครับผม มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ